มันไงนี่ คือใส่ตัวนี้ถ้าเอาตัวนี้ออกมันก็เฮ็ดที่กันของเก่า
น้องณิชาก็สวย
ค่ะ
แต่เรามาตาม
เป็นหยังเขาคือเฮ็ดให้มัน เฮ็ดกัน
อ่ะเดินไปอีกสิคะยาย
คือสาวลำวงอันเพชรบุรีน่ะ
นี่ไงคะเขาก็ทำแบบนี้
โอ้ยสาวลำวงเพชรบุรีเขาใส่เขินๆ
น่ะ สวยไหมคะ
โอ้ยมันจะเป็น
คือ
อันนี้ก็เอาคืนก็ได้
ใส่กางเกง
คุณนายอ่ะ
ขาสั้นแล้วเขาก็ใส่เขินๆแม่สาวลำวงเพชรบุรี
เตรียมที่จะแบบว่าไปเต้น สงกรานต์แม่นบ่
แม่น
นั่งไปเต้น
วันสงกรานต์
วันสงกรานต์ก็จะ
วัน จะไปเต้นวันที่10
เป็นกลุ่ม เป็นทีม ค่ะ คุณยายก็เลยลองค่ะ คุณนายค่ะไม่ใช่คุณยาย
ล่องชุดค่ะ
คุณนายลองชุดให้อัน
ลูกสาว
ผู้บ่าวเบิ่ง
ให้ลูกสาวให้ผู้บ่าวเบิ่งค่ะ
<laughs> ให้ผู้บ่าวเบิ่ง <laughs> โอ้ย คุณตาก็ชื่นชมเอาหมุนค่ะบัดทีนี้หมุนให้เบิ่งแหน่ สมาผู้งามแท้ เออสะออน อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
66จ้ะ
66ป๊าด
66ค่ะ
สมางามคักงามแน่แท้
ดูซ้ายดูขวาดูล่างดูบน
เอาหมุนให้เบิ่งแหน่โอ๊ยน้องณิชา
ณิชาสวยไหม
สวย
ไม่สวยเท่าณิชาหรอก
นี
สวยไหมคะ
่ อ่ะสวยงามเลิศค่ะ
ไม่สวยณิชาแล้ว
perfect
อุ้ยยังยาวอยู่ผม
เอาทุกซอกทุกมุม อ๋อมุมนี้มืด
ยังยาว
มุมนี้แบบว่ามันไม่ได้ไฟ มันไม่ได้แบบแสง
โอ้ตัด ขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
ไม่ได้แสง
เอาขึ้นอีก
เงี้ยสวย
จะได้สวย
สวยมากเลย
ณิชามาสิ มาเรากระโปรงเหมือนกัน
อุ๊ย
รองเท้าไม่มี
อุ๊ยไปใส่รองเท้า
ไปใส่รองเท้าเลย นี่หน่อยนะหน่อยถึง3เบอร์
สวย
เฮ็ดกัน เฮ็ดขึ้น
คุณยายสวยจ้ะ แต่ว่าลูกสาว ก็
เลยบอกกันว่าบ่ใส่ของ
อ้วน
มา
<laughs> คุณยายสวย ไอ้หลานสวย หลานยังไม่รวบผมเลยอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ
เร็วมาเร็วมา
น้องณิชา
ใครสวย ณิชาทำนี้
น้องณิชากินขาดเลย น้องณิชาสวย อะไรนะคะ น้องณิชาอย่าจับกระโปรงเข้าไปจ้อมๆสิ
มันเข้ากล้องแล้วไม่ นี่มันจะเหมือนกับซุ่มไปวัดนี่
อะไรนะ โกโกวาน
บ่ไปเห็นห้ามโบราณ
สวยอยู่แล้ว โอ้ยงามสะออนคนงามค่ะ แหม
ป้าเต้นแล้วเนี่ย
เต้นรำวงบ่จ้า
เป็น ลำวงเขาจะทำอย่างนี้
แม่นบ่
โอ้มันจะเป็น
เต้นรำวง เต้นฟ้อน
เอาแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้ค่ะ ขอบคุณคุณยายค่ะวันนี้ เฮ้ย สวยมากเลย อีกนิดหนึ่ง 3
พออะไร
2 1 ขอบคุณค่ะทุกคน
ปูไหม